เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันกับนิยายยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว โดยเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ จะเป็นเรื่องราวของพ่อค้าทาสสุดแสนพิสดารจินเจอร์คามิวกันอีกแล้วนะครับ โดยเรื่องราวของจินเจอร์คามิวผู้ซึ่งให้การศึกษาแก่เหล่าบรรดาทาสเพื่อให้ทาสเหล่านั้นมีมูลค่าเพิ่มขึ้น และถูกซื้อไปโดยเจ้านายที่ดี แต่อย่างไรก็ตามจินเจอร์คามิวนั้นกลับไม่สามารถขายทาสเหล่านั้นออกไปได้ดังใจ จึงได้แต่นั่งกลุ้มอยู่ โดยมีซานเดรียทาสสาวเผ่า Raccoon พูด เป็นคนนั่งปลอบใจอยู่ แต่อย่างไรก็ตามจุดพลิกผันของเรื่องราวนั้นกำลังจะเกิดขึ้นมาใน อี พี ต่อไปนี้
ซึ่งทั้งนิยายและหนังสือการ์ตูนนั้นมีลิขสิทธิ์ไทยด้วยนะครับ เป็นของ Animax Book สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือใกล้ๆบ้านของทุกคนเลยนะ อ่าจริงด้วย แล้วก็มีแอนิเมชันของเรื่องนี้อยู่ในแอปพลิเคชัน Bilibili อย่าลืมสนับสนุนของลิขสิทธิ์กันนะ หากพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีการเปิดเผยรายละเอียดบางส่วนของนิยายเรื่อง ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ หากไม่ประสงค์จะรับฟัง กรุณาปิดหูก่อนนะครับ
เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้น ในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่จินเจอกำลังเปิดร้านอยู่อย่างเคย ขอโทษนะครับ มีทาสที่เขียนอ่านคำนวณได้หรือเปล่าครับ นี่เป็นเรื่องเร่งด่วนสุดๆเลย ว่าราคามาได้เลย ช่วยขายทาสเหล่านั้นให้ทีเถอะ ทางนี้เองก็ด้วย ถ้ามีอะไรต้องการก็ขอมาได้เลยนะ จู่ๆก็มีผู้คนจำนวนมากกรูกันเข้ามาในร้านของจินเจอ ทุกคนนั้นล้วนแต่แต่งตัวดี ถึงส่วนใหญ่จะเป็นคนใช้ของเจ้านาย แต่ในจำนวนนั้นก็เห็นได้ว่ามีชนชั้นสูงในระดับขุนนางหรืออัศวินได้เดินทางมาซื้อทาสด้วยตนเอง สิ่งนั้นทำให้จินเจอกับซานเดรียที่กำลังเปิดร้านอยู่ได้แต่ตะลึงงัน เออ ทาสของร้านเราทั้งการเขียนและการคำนวณทำได้ทุกคนนะครับ จริงอย่างนั้นหรือ งั้นขอร้องล่ะ ได้โปรดขายพวกนั้นให้พวกกระผมเถอะ
ต้องค้าก่อนสิ ดินแดนของข้าน่ะกำลังอยู่ในวิกฤตเลยนะ
ใจเย็นๆก่อนนะครับ สถานการณ์นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เนื่องจากต้องการสงบความวุ่นวายที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้าน จินเจอจึงเรียกลูกค้าทุกคนเข้ามานั่ง แล้วให้ซานเดรียเตรียมน้ำชาให้กับทุกคน เพื่อทำการสอบถามเหตุผล ซึ่งภายหลังจากทำการสอบถาม จินเจอก็ได้ทราบสาเหตุว่า ต้นเหตุนั้นมาจากนโยบายใหม่ของฝ่าบาทโซมะ พระราชาหนุ่มคนใหม่ที่จะเปลี่ยนแนวทางการประเมินชนชั้นขุนนางอัศวิน ผมจะเปลี่ยนแนวทางการประเมินการเลื่อนขั้นและลดขั้นของขุนนางและอัศวินนะ หลังจากนี้จะมีการประเมินว่ามีความสามารถในการปกครองดินแดนหรือเปล่าเพิ่มเข้าไปด้วยนะนะ เพราะฉะนั้นฝากด้วยล่ะ แม้ว่าการพูดของโซมะนั้นจะเป็นการพูดมาเพียงไม่กี่คำ แต่ว่าสิ่งนั้นก็ทำให้เหล่าบรรดาขุนนางและอัศวินที่ปล่อยปละละเลยดินแดนของตนเอง หรือว่าไม่สามารถบริหารดินแดนด้วยตนเองได้นั้น เกิดความร้อนรนใจเป็นอย่างมาก ดังนั้นเหล่าบรรดาขุนนางและอัศวินจึงได้เร่งรีบในการหาเจ้าหน้าที่ตัวแทน หรือผู้ที่มีความสามารถในการบริหารดินแดนมาเพื่อช่วยงานตนเอง แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ที่มีความสามารถที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ตัวแทนได้นั้น ก็ต้องมีความสามารถในการอ่านออกและเขียนได้ ซึ่งในบรรดาผู้มีความรู้ความสามารถในการเขียนอ่านและคำนวณได้นั้น ส่วนใหญ่ถ้าหากไม่เปิดร้านค้าของตนเอง ก็จะกลายเป็นพ่อค้า ดังนั้นเหล่าบรรดาขุนนางจึงไม่สามารถที่จะจ้างพวกเขาเหล่านั้นมาทำงานให้ตนเองได้ ด้วยเหตุนี้ทางออกที่เหล่าบรรดาขุนนางและอัศวินคิดออกนั่นก็คือ การหาซื้อทาส ทาสนั้นมาจากหลายชนชั้นหลายปัจจัย ดังนั้นอาจจะมีทาสบางคนที่มีความสามารถในการอ่านเขียนและคำนวณได้ ซึ่งในตอนนี้ร้านค้าทาสขนาดใหญ่นั้นได้ถูกเหล่าบรรดาขุนนางเข้าไปติดต่อเพื่อทำการหาซื้อทาสที่มีความสามารถในการอ่านเขียนกันทั้งหมดแล้ว และด้วยเหตุนี้เองเหล่าบรรดาขุนนางที่ยังหาเจ้าหน้าที่ตัวแทนของตนเองไม่ได้ จึงได้เริ่มควานหาร้านค้าทาสขนาดกลางจนไปถึงขนาดเล็ก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือร้านของจินเจอคามิวนี่เอง เมื่อได้ฟังเรื่องราวแล้ว จินเจอจึงได้เอ่ยออกมาว่า อ๋อ เข้าใจเรื่องราวแล้วล่ะครับ งั้นผมจะขอสัมภาษณ์รายบุคคล เพื่อพูดคุยเรื่องเงื่อนไขของการซื้อขายทาสนะครับ จากนั้นจินเจอคามิวก็ได้สัมภาษณ์เหล่าบรรดาผู้คนที่ปรารถนาจะซื้อทาสของเขา โดยหลักการของจินเจอนั้นจะให้ความสำคัญกับการปฏิบัติกับทาสภายหลังจากการซื้อไปเป็นอย่างมาก เช่นมีบุคคลที่เอ่ยออกมาว่า ผมอยากจะซื้อทาสคนนี้ไปเพื่อจ้างเป็นเจ้าหน้าที่นะนะ จะให้ปลดปล่อยจากสถานะการเป็นทาสอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นรบกวนด้วยเถอะครับ มีคนที่เอ่ยออกมาประมาณนี้อยู่หลายคน ซึ่งจินเจอก็พยายามคัดเลือกพวกเขาเหล่านั้นเป็นอันดับต้นๆ นอกจากนี้จินเจอยังจะให้ความสำคัญในเรื่องของการรับทาสที่เป็นเครือญาติให้ไปด้วยกันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ส่วนทาสที่เป็นคุณแม่ที่มีลูกอ่อนอยู่นั้น ฉันจะปลดปล่อยจากสถานะการเป็นทาสด้วยก็ได้ เอาเด็กมาด้วยก็ได้นะ มาเถอะ ขอร้องละ ได้โปรดขายทาสคนนี้ให้ไปช่วยที่ดินแดนของฉันทีเถอะนะ จินเจอจึงได้ตกลงขายทาสแม่ลูกอ่อนให้แก่อัศวินหญิงที่ทำการขอร้องจินเจออย่างเอาเป็นเอาตาย เนื่องจากตัวอัศวินหญิงนั้นหลงไหลในตัวของลีเชียจึงได้สมัครเข้ามาเป็นอัศวิน ความรู้ความสามารถในการบริหารดินแดนนั้นเรียกได้ว่ายังไม่ถึงขั้นชำนาญ ดังนั้นจึงต้องการบุคลากรที่มีความสามารถไปช่วยกันบริหารดินแดนนั่นเอง แต่นอกเหนือจากกรณีของทาสแม่ลูกอ่อนนั้น การค้าขายที่ทำให้จินเจอตกใจที่สุดก็คงหนีไม่พ้น กรณีของสองพี่น้องอันสุและชิโฮ ซึ่งนอกจากทั้งสองคนจะถูกซื้อออกไปและปลดปล่อยจากสถานะการเป็นทาสแล้ว ยังถูกขอแต่งงานโดยชายหนุ่มขุนนางที่ดูมีภูมิฐาน หน้าตาดี แถมยังดูนิสัยดีอีกด้วย ชื่อของเขาก็คือพิวโทลี่ซาราเซน ชายหนุ่มขุนนางผู้ที่โซมะไว้วางใจให้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเอกอัครราชทูต ผู้ที่จะต้องเดินทางไปยังดินแดนจักรวรรดิแกนเคออสนั่นเอง โดยก่อนที่จินเจอจะทำการตกลงค้าขายกับท่านพินโทลี่นั้น จินเจอได้พูดคุยถึงสถานการณ์และเหตุผลที่ทำให้พิโทลี่ตัดสินใจเลือกสองพี่น้อง แต่คำตอบของพิโทลี่นั้นก็คือ ตอนแรกน่ะ ผมก็ตั้งใจจะหาแค่เจ้าหน้าที่ตัวแทนแล้วนะ แต่ว่า ผมหลงใหลในความงามและไหวพริบของทั้งสองคนนะนะ แล้วก็สถานะของตัวผมในตอนนี้น่ะ ไม่เหมาะสมในการที่จะหาลูกสาวตระกูลอื่นมาเป็นเจ้าสาวด้วยหรอก ไหนจะต้องเดินทางไปที่จักรวรรดิแกนเคออสอีก เมื่อได้ยินเช่นนั้น จินเจอก็ได้แต่บอกว่า เออ ไม่ให้ไปที่ที่มันอันตรายก็คงจะดีกว่านะครับ พิวโทลี่ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้หันกลับมายิ้มก่อนจะเอ่ยว่า ไม่ต้องห่วงหรอกนะครับ ถึงแม้จะต้องออกไปต่างประเทศด้วยกัน แต่ผมน่ะจะแต่งงานกับพวกเธอสองคนและปกป้องพวกเธอด้วยชีวิต และด้วยการพูดคุยเงื่อนไขเช่นนี้ ทั้งพี่น้องอันสุและชิโฮะก็ไม่ได้มีข้อโต้แย้งใดๆด้วย ดังนั้นจินเจอจึงได้ทำการตกลงค้าขายกับพิวโทลี่ซาราเซน ภายหลังจากนั้นไม่นานก็มีเหล่าบรรดาขุนนางและอัศวินมาซื้อขายทาสกับจินเจออย่างมากมาย จนในท้ายที่สุดแล้ว ทาสที่อยู่เคียงข้างจินเจอในตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ซานเดรียคนเดียว เหตุผลที่ซานเดรียเหลืออยู่เป็นคนสุดท้ายนั้น เนื่องจากว่าตัวของซานเดรียได้เป็นผู้ช่วยเหลือของจินเจอให้สามารถจัดการกับเหล่าบรรดาลูกค้าที่เข้ามาขอซื้อทาสอย่างมากมายได้ ในเรื่องนี้เองจินเจอก็ได้รู้สึกขอบคุณซานเดรียเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าซานเดรียนั้นเป็นคนที่สวยหุ่นดี ดังนั้นจึงทำให้มีคนอยากจะซื้อไปอย่างมากมาย โดยมีการให้เงื่อนไขแก่ซานเดรียไม่แพ้พี่น้องอันสุกับชิโฮะที่แต่งงานกับพีเทอรี่ซาราเซนเลย แต่ทว่าซานเดรียกลับบอกกับจินเจอว่า ดิฉันจะอยู่ช่วยงานท่านจินเจอจนกว่าทาสคนอื่นๆจะถูกซื้อไปจนหมดแล้วนะคะ เนื่องจากซานเดรียเอ่ยมาเช่นนี้ ตัวของจินเจอจึงได้ตอบรับน้ำใจนั้น และในเช้าวันนี้เอง ก่อนที่จินเจอจะทำการเปิดร้าน ตัวเขานั้นนั่งมองเหม่ออยู่ตรงบริเวณเคาน์เตอร์ และส่งสายตาไปหาซานเดรียที่กำลังเตรียมตัวจะเสิร์ฟชาให้เขาจากข้างๆ เออ คุณซาน อะไรเหรอคะ ท่านจินเจอ อะ เออ ไม่ไม่มีอะไรครับ ซานเดรียได้แต่เอียงคอสงสัยถึงพฤติกรรมอันแปลกประหลาดของจินเจอ คุณซานน่ะเป็นคนที่ทั้งสวยหุ่นดี และมีไหวพริบที่ดี แถมยังพยายามอย่างสุดชีวิตเพื่อพวกทาสและเพื่อตัวผมด้วย พอเห็นเธออย่างนั้นแล้ว ไม่มีทางหรอกนะ ที่ผมจะไม่คิดอะไรน่ะ แต่โชคดีที่มีเหล่าท่านขุนนางมาซื้อทาสไปทำให้ตอนนี้เราพอจะมีทุนทรัพย์ที่จะปลดปล่อยซานเดียจากการเป็นทาสแล้วนี่ ถ้าเกิดอย่างเช่นว่าผมปลดปล่อยเธอจากการเป็นทาสแล้วมาเปิดร้านใหม่ด้วยกันก็คงจะดีแล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคุณซานแล้วก็คงจะมีคนซื้อที่ดีมาขอซื้อตัวก็ได้แล้วนะ แถมไม่มีหลักค้ำประกันซะด้วยว่าการค้าขายของผมจะประสบความสำเร็จนะ ผมควรจะพาคุณซานมาลำบากด้วยกันจริงๆนะเหรอ ถ้าหากปล่อยเธอไปคุณซานน่าจะมีความสุขมากกว่าไม่ใช่เหรอ ในขณะที่จินเจอกำลังสับสนกับตัวเองอยู่เช่นนั้น ที่บริเวณประตูที่ควรจะมีป้ายคำว่า close แปะอยู่ ก็ได้มีชายหนุ่มคนนึงเปิดประตูและเดินเข้ามา นี่ รบกวนช่วยขายทาสคนนั้นให้ผมหน่อยได้ไหม ชายหนุ่มที่แต่งตัวเหมือนนักเดินทางนั้น ได้เอ่ยขึ้นมาพร้อมชี้นิ้วไปทางทาสสาวเผ่า Raccoon พูด ซานเดรียนั่นเอง เอาละครับผมเพื่อนๆทุกคนก็ต้องขอตัดจบเรื่องราวของจินเจอร์คามิวใน อี พี ที่สี่ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ จะเห็นได้ว่าใน อี พี นี้จินเจอได้ทำการโต้คลื่นกันอย่างเต็มที่เลย เพราะว่าเหล่าบรรดาขุนนางนั้นก็ต่างพากันตามหาเหล่าทาสที่มีความสามารถในการอ่านเขียนและคำนวณได้ ดังนั้นความพยายามของจินเจอที่ทำให้ทาสเหล่านั้นยังคงดูสะอาดเรียบร้อย แถมให้อาวุธเป็นความรู้ไปนั้นก็เรียกได้ว่าไม่สูญเปล่า แต่อย่างไรก็ตามจากการทำงานร่วมกับซานเดียอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง ก็ทำให้จินเจอนั้นแอบมีความรู้สึกบางอย่างกับตัวของซานเดรีย ตัวเขาที่กำลังสับสนเช่นนั้นจะทำอย่างไรต่อไป ชายหนุ่มที่เข้ามาที่ประตูหน้านั้นมีวัตถุประสงค์อย่างไร ก็ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนไปติดตามรับชมรับฟังกันได้ในคลิปต่อๆไปเลยนะครับ ในท้ายที่สุดนี้ผมก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่ยังอยู่กันถึงจุดๆนี้ด้วยนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปออกมาให้ต่อเนื่องให้ได้มากที่สุดนะครับ ในท้ายที่สุดนี้ผมก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณทุกไลค์ทุก Subscribe ที่ยังเป็นกำลังใจกันอยู่ด้วยสำหรับคอมเมนต์นั้นผมจะพยายามอ่านและตอบทุกๆคนเลยนะครับ ไปก่อนละครับวันนี้ บ๊ายบาย